โอ้โหสูงมากทุกคนเขาไต่ขึ้นเพราะว่าเขาต้องแบบสูงกว่าทางด่วนน่ะเห็นปะ สูงมาก โอ้ สูงแบบ สูงเลยอ่ะสูงชะลูดเลยดู สูงกว่าทางด่วนเลยอ่ะ ป๊าด เห็นวิวเห็นวิวนนทบุรีชัดมากเลยอะสูงมากเลย ป๊าดดู เห็นไหม ในด้านหน้าของเราตอนนั้นเป็น Impact นะครับอุ้ยรถไฟฟ้ามา อ๋อตรงเนี้ยวิ่งเร็ว มันจะช้าตรงที่มันเลี้ยวโค้งออกมาจากเมืองสถานีเมืองทองแล้วก็ อันเนี้ยแล้วก็แบบปีนขึ้นมา อ๋อนี่ เฮ้ยเขาอยู่สถานีเขาอยู่นะ Impact Challenger เลยนะทุกคน เห็นปะ เดี๋ยวเราไป อ๋อเนี่ยลง ตรงแบบ Impact Challenger เดี๋ยวเราไป ตรงแบบ ทะเลสาบก่อนไหม
อิมแพ็คเมืองทองธานี
เออ
อิมแพ็คเมืองทองธานี